ปลาอะไรวะ
นี่ปลาฉลาม short body ไม่ใช่ฉลามธรรมดาฉลาม short body นะ
ใช่เหรอ
อ่ะไม่เชื่อดูเดี๋ยวมาเทดูเลยอ่ะ
โอ้โคตรน่ารักเลยว่ะ มันกินอะไร
นี่อันนี้ไซส์เล็กๆเนี่ยตอนนี้มันต้องกินไรทะเลหนอนแดงไม่ก็อาหารเม็ด high grade เม็ดเล็กนะกินได้หมดแล้วเนี่ย
ถ้าไม่มีออกซิเจนมันจะเลี้ยงได้เปล่าวะ
เฮ้ยมันก็อยู่ได้นะถ้าไม่มีออกซิเจนนะแต่ว่าเกิดที่เลี้ยงเรากว้างๆเลยนะต้องกว้างๆนะแต่ถ้าเกิดแคบๆเลี้ยงในตู้แนะนำยังไงยังไงก็ต้องใช้ออกซิเจนดีกว่า
อ่ะ แล้วมันตัวใหญ่เท่าไหนวะ
โอ้เคยเห็นคลิปเปล่าที่อยู่ในแม่น้ำโขงอะที่เวลาเขาไปตีมองได้มาเขาแบกขึ้นมาจากแม่น้ำโขงโคตรใหญ่นะแต่จริงๆแล้วอะถ้าเกิดตู้เราเล็กที่เลี้ยงเราเล็กนะมันไม่มีทางใหญ่กว่าที่เลี้ยงเราได้หรอกมันก็ได้แต่ตัวนี้แต่มันจะสั้นป๊อกเลยแล้วคีบเปียหลังมันจะยาวเลยสวยตัวเนี้ย
อืม แล้วมันตัวเท่าไหร่วะ
อุ้ยมันเป็นความลับร้านไอ้อ้วนข้างหลังนี่เอาไปหมดแล้ว อยากรู้ตรงหลังไหมวะ